พอแต่งงานคือรู้สึกว่ามันมั่นคงมากขึ้นในเรื่องของความสัมพันธ์อ๋อไม่ค่อยเป็นแม่บ้านอยู่แล้วค่ะเขารู้
เออ <laughs>
อย่าหาความเป็นแม่บ้านจากแม่นางคนนี้ บางทีบางครั้งไม่ต้องเติม ผมสั่งผมอยากกินข้าวแกงก็คือเอาข้าวแกง
มันน่าจะดีไงนึกออกป่ะ
เออ
หวังด
หวังีดีเราเข้าใจไงว่านางหวังดีอยากจะให้แบบทำ เพิ่มขึ้นหน่อยเพื่อให้สามีประทับใจ
เออ
ทุกวันนี้ก็โอเคอยู่แล้ว
เต็ม10ความแม่บ้านคุณกวางให้เท่าไหร่
ศูนย์
พูดไป
สวัสดีค่ะพี่โกพี่กวางค่
สวัสดีครับ
สวัสดี
ะเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะวันนี้ไม่ได้มากับเมียเหรอ
วันนี้ มารายการพี่หนุ่มแหม่มครับ
<laughs> เมื่อกี้ไม่ได้พูดแบบนี้นะพี่กวาง
ใช่หรือเปล่า
ใช่เปล่า
ใช่หรือเปล่า
ไม่พอดีสาวเขามาถามว่าพี่มาทำอะไรก็บอกว่าอ๋อมาออกรายการก็บอกว่ากับแฟนอ่ะไม่มีผมไม่มี
เมื่อกี้ผีเข้า
เออ ค่ะ
เป็นไงบ้างถามหน่อยฮะชีวิตหลังแต่งของเราสองคนพี่โก้ฮะเอาพี่
ถามเขาดีกว่าถามเขาดีกว่าเดี๋ยวพี่ตอบเยอะแล้ว
พี่กวางก่อนดีกว่ามันเปลี่ยนไปขนาดไหนพี่กวาง
สำหรับกวางจริงๆคือกวางว่าไม่ต่างนะพี่คือหมายถึงคือคบกันมา10
อืม
ปีแล้วเนาะแล้วพอแต่งงานคือรู้สึกว่ามันมั่นคงมากขึ้นในเรื่องของความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยทุกๆอย่างอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ การเป็นแม่บ้านตอนนี้คือยังไงบ้างครับ
ประมาณนั้นมากกว่า อ๋อไม่ค่อยเป็นแม่บ้านอยู่แล้วค่ะเขารู้
อย่าหาความเป็นแม่บ้านจากแม่นางคนนี้ ทำกับข้าวทุกวันนี้ยังต้องเปิด Google
เปิด Google
เปิด YouTube อย่างเงี้ยคือแบบว่า คือแต่ว่าก็เข้าใจในความพยายามของนางนะ
ก็อร่อยอร่อยใช่ก็อร่อย
ทำตาม YouTube ก็อร่อยพี่โก้
อร่อย สุกี้เป็นไงสุกี้
นะ ให้หน้าเป็นคำตอบ
เออ
คือเอางี้ง่ายๆเลยล่าสุดพี่ไปรายการมาแล้วได้หมูยอมา
อ่า
แล้วก็หิวข้าว
อืม
กวางหมูยอน่ะเอานึ่งร้อนๆมาให้ผมหน่อยแต่เราเข้าใจความแบบเอาใจใส่ของนาง พี่สั่งว่าไงแค่นึ่งร้อนๆแล้วกรีดถุงเอามาเลย
หนึ่ง
กินได้เลย แม่นางคนนี้ไปหั่นแว่นบางๆแล้วไปทอดเอาขึ้นมาน้ำมันเยิ้มแล้ว <coughs> เราก็บอก ทอดทำไมแค่นึ่งกูจะกินแค่นึ่ง
หมูยอนึ่ง
ความหวังดีของคุณภรรยาเอาไปทอดให้
ธรรมดา ความหวังดีว่าเดี๋ยวมันชิ้นใหญ่ไปจะกินไม่สะดวกนู่นนี่นั่น
สุดท้ายอมน้ำมันจ้า
เอาไปทอด อมโอ้โห
อมฉ่ำอมฉ่ำเลยใช่
อมฉ่ำ
<laughs> ทำไมเราอยาก create เมนูให้กับคุณสามีเหรอ
ใช่
ใช่ก็คิดว่าทอดแล้วจุ่มๆอะไรเงี้ยจะอร่อยกว่าดีกว่าไปนึ่งใช่ป่ะมันก็แห้งๆแบบอะไรอย่างเงี้ยก็อุตส่าห์ทำให้สรุปไม่กินโอเคกลับไปนึ่งค่ะ
คะ อ่า เออ
เข้าใจไหม
<laughs> อ๋อยังมีให้เหลือนึ่งอยู่เหรอ
ยังมี
มีคือพี่เนี่ยเป็นคนที่อะไรง่ายๆคือ อย่าแล้วมีอะไรอีกเมนูนะที่หนูเอามาแล้วแบบว่า ไม่กินผมไม่กินอันนี้คือแบบว่า
เออเออเออ
นางก็เข้าใจความเป็นภรรยาในความห่วงสามีก็อยากจะให้บำรุงเนี่ยคือแบบ
เออ
บางทีบางครั้งไม่ต้องเติม ผมสั่งผมอยากกินข้าวแกงก็คือเอาข้าวแกง
มันน่าจะดีไงนึกออกป่ะ
เออ
หวังด
หวังีดีเราเข้าใจไงว่านางหวังดีอยากจะให้แบบทำ เพิ่มขึ้นหน่อยเพื่อให้สามีประทับใจทุกวันนี้ก็โอเคอยู่
เออ
อ่
แล้ว
อ่
ไม่จำเป็น
า
า
ต้องคือนึ่งก็คือนึ่งดูปากนะ
อ่า
เอาหมูยอไปนึ่ง ร้อนๆแค่นั้นเอง
จ้าเหมือนเกี๊ยวน้ำเกี๊ยวน้ำเขาเคยสั่งให้เราว่าเอาเกี๊ยวน้ำ
เออ
เออเออเออ
เกี๊ยวน้ำทำยังไงอะ นึกออกปะมันยากอะ
เออ
แล้วคุณกวางทำยังไง
ง่ายมากเลยพี่ตอนหลังอะเซเว่น
เออ เออ
ถ้วยถ้วยอะ เวฟแล้วก็มาใส่แล้วก็ซื้อผักชีมาหั่นโรยอร่อยใหม่ดูดีเหมือนทำเอง
แล้วเขารู้ไหม
ไม่รู้อะ
ไม่เวลาเราหิวอ่ะมันไม่ต้องมาดูคือเราหิวอะไรก็กินกันเข้าใจไหมก็เหมือนแบบแค่หมูยอเนี่ย
เออ
เราก็ว่า ไว้นึ่งหมูยอคือแค่เข้าไมโครเวฟแล้วฉีกถุงออกมา
นานมากหายไปนาน
นานมากครึ่งชั่วโมงแล้วก็กวาง หมูยอผมยังไงอะแล้วก็ถามว่ากวางหมูยอผมยังไงอะสักพักเดินมาน้ำมันช่ำเลยบอกหนูเอาไปทอดให้มึงทอดทำไมกูไม่ได้กินหมูยอทอด
อ่ะ เต็ม10ความแม่บ้านคุณกวางให้เท่าไหร่
ศูนย์
พูดไป
ไม่ในเรื่องของการทำอาหารอาจจะเป็นศูนย์แต่ในด้านของความดูแลเอาใจใส่อาจจะเป็นแบบว่า
อ๋อ
เออ
อุ้ยเกิน10หรือเปล่าพี่โก
ไม่ความใจใส่เกิน10
อ่าค่ะ
ความใจใส่เกิน10อยู่แล้วแต่ว่าเรื่อง
เออ
ทำเกินกว่าเหตุอันนี้คือถ้าแจ้งคุณตำรวจคือทำเกินกว่าเหตุ เข้าใจใช่ไหมถ้าผมจะแจ้งคุณตำรวจคืออันนี้คือเกินกว่าเหตุล่วงละเมิดสิทธิเกินกว่าเหตุให้ทำแค่นี้กูทำแค่นู้น
เออ
ให้ทำแค่นู้นกูทำแค่นู้น
ทำเกินกว่าเหตุ
ทำเกินกว่าเหตุ